วันนี้จอยจะมาสอนทำบัตรตัวแทนโดยที่เราไม่ต้องเข้าแอปแต่งรูปเลยค่ะ Hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Joy Zone ค่ะ ก่อนจะเข้าไปเรียนรู้ทุกคนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้จะได้ไม่พลาดเวลาที่จอยอัพคลิปใหม่นะคะ ปกติจอยจะสอนตัวแทนในกลุ่มอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้จอยมาทำคลิปเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมกันด้วยค่ะ วิธีทำไม่ยากเลย ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเราเปิดบิลตัวแทนสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีสินค้าทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน นี่ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเลือกเปิดบิลได้เลย แจ้งกับแม่ทีมที่เราต้องการจะเปิดบิลได้เลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ แม่ทีมก็จะส่งลิงก์เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เข้าไปทำบัตรตัวแทน เป็นตัวแทนอยู่ในระบบถูกต้องค่ะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมในการทำบัตรตัวแทนมีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างที่ 1 โทรศัพท์ 1 เครื่องค่ะ 2. รูปสวยๆที่เราจะเอามาตั้งเป็นรูปในบัตรตัวแทนนะคะ จอยแนะนำว่าให้เป็นรูปที่มีสัดส่วน 1 ต่อ 1 หรือเป็นสัดส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็ให้ตัวเราเนี่ยอยู่ตรงกลาง ถ้าเราแบบตัวเราอยู่ตรงริม อยู่ตรงขอบ หรือถ้าเป็นภาพทรงยาวๆ หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย เวลาที่ระบบสร้างบัตรตัวแทนให้เรานะคะ ภาพของเราเนี่ยสัดส่วนอาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่ หรือบางคนหน้าหายไปครึ่งหน้าเลยก็มีนะคะ เลือกภาพดีๆก่อนที่จะเอามาทำ 3. สำเนาบัตรประชาชนค่ะ ทุกคนจะต้องถ่ายเอกสาร แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ และจะต้องเซ็นด้วยปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นค่ะ ถ้าเป็นปากกาสีอื่นเราไม่รับนะ จุดที่ 1 ที่ทุกคนจะต้องเซ็นก็คือจุดนี้ค่ะ ให้เซ็นคาดไปที่บัตรประชาชนของเราแบบนี้เลยนะคะ ให้เซ็นคำว่าใช้สำหรับสมัครตัวแทนห้างหุ้นส่วนจำกัดโซเท่านั้นค่ะ ต่อมาจะเป็นจุดที่ 2 ค่ะ จุดที่ 2 ให้เซ็นคำว่าสำเนาถูกต้องลงไปด้วยต้องเขียนคำนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรา แล้วก็วันที่ที่เราทำการเซ็นสัญญานะคะ อันนี้จุดที่ 2 ต่อมาจุดที่ 3 ค่ะ จุดที่ 3 จะเป็นข้อความยาวหน่อยนะคะ ก็ให้เซ็นตามนี้เลย เดี๋ยวจอยจะขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูนะคะ หรือถ้าใครมองตรงนี้ไม่ชัดเจนก็ขอภาพนี้ที่แม่ทีมได้เลยค่ะ ตอนที่ทุกคนเซ็นสำเนาบัตรประชาชนทุกคนไม่ต้องเซ็นเซอร์แบบจอยนะคะ อันนี้จอยจะมาทำคลิปจอยจึงต้องเซ็นเซอร์เอาไว้ก่อนค่ะ 4. สลิปโอนเงินที่เราเปิดบิลกับแม่ทีมนะคะ บัตรตัวแทนที่ทุกคนจะได้รับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ
When the bubble gum pops, I want you to smile.
ลิงก์ที่เราได้จากแม่ทีมจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วเราจะเจอหน้านี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหนังสือสัญญา ให้ทุกคนอ่านให้ละเอียดทุกตัวอักษรนะคะ ว่าเราเนี่ยยอมรับยินยอมหรือไม่ในการที่เราจะเซ็นสัญญากับบริษัทนะคะ ให้ทุกคนอ่านให้ครบเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมา กดยอมรับตรงนี้นะคะ เมื่อเราอ่านจบแล้วกดยอมรับได้เลยค่ะ หรือถ้าใครต้องการจะดาวน์โหลดเอกสารตัวนี้เอาไว้อ่านในภายหลังนะคะ ทุกคนก็กดดาวน์โหลดที่ลิงก์สีฟ้าตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเลื่อนไปอีกค่ะ เราก็จะเจอชื่อแม่ทีมของเราแบบนี้นะคะ ก็ตรวจสอบว่าลิงก์ที่เรากดมาเนี่ยเป็นลิงก์ของแม่ทีมเราไหมนะคะ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการใส่รูปโปรไฟล์ หรือเป็นรูปที่เราจะเอาไปทำบัตรตัวแทนนั่นแหละ รูปนี้จะไปปรากฏอยู่บนบัตรตัวแทนของเราด้วยนะคะ ให้เลือกให้ดีไปเลย กดไปที่ปุ่มสีเขียวนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นให้ไปเลือกรูปที่เราจะเอามาเป็นบัตรตัวแทนค่ะ จอยเลือกรูปนี้นะคะ เราก็จะได้รูปบัตรตัวแทนแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าทุกคนเลือกรูปผิดนะคะ ก็ให้ไปกดกากบาทเล็กๆตรงนี้ค่ะ กดกากบาทไปแล้วเราก็ไปทำการเลือกใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้ใส่ชื่อ นามสกุลนะคะ แล้วก็ชื่อเล่น ใส่เพศ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เนี่ยจะไปปรากฏอยู่บนบัตรตัวแทนของเราด้วยนะคะ เอาเป็นเบอร์ที่เราสามารถที่จะติดต่อกับลูกค้าได้สะดวก ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนของการใส่สำเนาบัตรประชาชนนะคะ จอยขอย้ำอีกทีนะคะว่าสำเนาบัตรประชาชนตัวนี้เนี่ยเราจะต้องเซ็นให้ครบทั้งหมด 3 จุดตามที่จอยสอนไปเมื่อตอนต้นนะคะ ให้จิ้มไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นให้เลือกสำเนาบัตรประชาชน รอสักครู่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าทุกคนเลือกรูปผิดให้กดกากบาทตรงนี้แล้วเลือกรูปใหม่ได้นะคะ ถัดมาให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราค่ะ แล้วก็ตามด้วยวันเกิด Line Facebook Instagram แล้วก็ใส่ที่อยู่ของเรานะคะ ที่อยู่ของเราตรงนี้เนี่ยให้เป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่ที่อยู่ที่อยู่ตามหน้าบัตรประชาชนนะคะ เป็นที่อยู่ปัจจุบันค่ะ กรอกทุกอย่างให้ครบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่พิกัดนัดรับสินค้าด้วย เราจะมีให้เลือกแบบนี้ ทุกคนสะดวกนัดรับที่ไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ ของจอยจะขึ้นเป็นตัวเลือกของ กรุงเทพนะคะ ถ้าทุกคนใส่จังหวัดถูกต้องก็จะมีพื้นที่ให้เราเลือกได้ ของจอยก็จะเป็นบางซื่อแบบนี้นะคะ วันเกิดของเราก็จะต้องกรอกเป็น ปีพ.ศ.นะคะ LINE จอยแนะนำให้ใส่เป็น LINE แอดนะคะ ถ้าทุกคนไม่มี LINE แอดก็ใส่เป็น ID LINE ส่วนตัวของตัวเองได้เลยค่ะ ของจอยก็จะเป็นแอดนะคะ แล้วก็ x z ตัว w แล้วก็ 0093b ต่อมานะคะใส่ชื่อ Facebook ของเราค่ะ สะกดให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ Instagram ค่ะ ใส่ที่อยู่ของเรานะคะ อย่างจอยพิมพ์คำว่าลาดยาว จอยอยู่แขวงลาดยาวนะคะ เห็นไหมว่าระบบเขาก็จะมีขึ้นให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เราไม่ต้อง ไปเสียเวลาพิมพ์นะคะ ทุกคนก็เลือกได้เลยค่ะ เห็นไหมจะขึ้นตรงเนี้ย3อันเลยอัตโนมัตินะคะ ทุกคนไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ก็ได้ แล้วก็ตรวจสอบอีกทีว่ามันถูกต้องจริงๆไหมนะคะ ถ้าไม่ถูกต้องทุกคนก็จิ้มเข้าไปแล้วก็พิมพ์แก้ไขได้เลยนะคะ เดี๋ยวจอยขอย้อนกลับขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงที่ไม่มีดอกจันสีแดงเนี่ย ถ้าเราไม่มีเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ตรงที่มีดอกจันสีแดง ทางระบบเขาบังคับว่าเราจะต้องกรอกลงไปค่ะ เมื่อเราใส่ที่อยู่จนครบถ้วนแล้วนะคะ ทวนให้ดีๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการกรอกหลักฐานการโอนเงินในการเปิดบิลของเรานะคะ ก็ให้ไปที่ปุ่มสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นให้ไป เลือกสลิปโอนเงินที่เราโอนเงินให้กับแม่ทีมนะคะ จากนั้นให้ทุกคนมาใส่อีเมลค่ะ ซึ่งอีเมลตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็นอีเมลที่ใช้งานได้ ก็คือเราจะต้องเข้าไปเช็คอีเมลนั้นได้ เข้าไปอ่านอีเมลในนั้นได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นอีเมลที่เราเลิกใช้แล้ว หรือเป็นอีเมลที่เราจำรหัสผ่านไม่ได้ อันนี้จะใช้การไม่ได้นะคะ ทุกคนจะต้องไปทำการสมัครใหม่ จอยแนะนำให้เป็น Gmail นะคะ จะสะดวกที่สุดเลย ก็ให้ใส่อีเมลของตัวเองลงไปค่ะ ถ้าทุกคนใส่อีเมลไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือจะมีตัวสีแดงตัวนี้ขึ้นอยู่นะคะ ถ้าใส่ถูกต้องจะขึ้นแบบจอยค่ะ เมื่อใส่อีเมลแล้วนะคะ จากนั้นให้เรามาตั้งชื่อล็อกอินค่ะ ชื่อล็อกอินหรือว่า username หรือว่าชื่อผู้ใช้ความหมายเดียวกันนะคะ ให้ทุกคนตั้งขั้นต่ำ8ตัวอักษร แล้วก็ต้องเป็นชื่อที่เราจะจำได้ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจอยยกตัวอย่างให้ดูค่ะ อย่างจอยจอยโซน ถ้า ขึ้นสีแดงอยู่อย่างนี้นะคะ หมายความว่ายังไม่ครบนะคะ จอยมีทั้งหมด 6 ตัวอักษร เราจะใส่อะไรเพิ่มไปก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเป็นตัวเลขก็ได้ อาจจะเป็นตัวเลขที่เราชอบก็ได้ค่ะ เห็นไหม ถ้าใส่ครบแล้วเนี่ยกรอบจะกลายเป็นสีเขียวทันที นะคะ จากนั้นให้มาใส่ รหัสผ่านหรือว่า password นะคะ ความหมายเดียวกันค่ะ ให้ทุกคนใส่รหัสผ่านหรือว่า password เนี่ยขั้นต่ำ8ตัวนะคะ เอาที่เราจำได้ง่าย เดี๋ยวจอยทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้สมมุติขึ้นมา ถ้าครบ 8 ตัวแล้วจะขึ้นเป็นกรอบสีเขียวแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เรามาพิมพ์รหัสผ่านเหมือนเดิมเลย เหมือนกับด้านบนนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราจะตั้งรหัสผ่านนี้จริงๆ ถ้าขึ้นเป็นกรอบสีเขียวแบบนี้ทั้ง2อันถือว่าเสร็จสมบูรณ์ในการตั้งนะคะ จากนั้นให้ทุกคนจิ้มไปที่ปุ่มสีเขียวปุ่มนี้ค่ะ สมัครเป็นตัวแทนจำหน่าย แต่ถ้าทุกคนยังไม่มั่นใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรากรอกอะไรไปถูกต้องหรือเปล่าก็ให้ย้อนกลับขึ้นไปดูได้นะคะ ถ้ามั่นใจแล้วก็กดปุ่มสีเขียวปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ ถือว่าเสร็จแล้ว แต่ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่ของจอยมีข้อความแจ้งเตือนว่าเลขบัตรประชาชนซ้ำเพราะว่าจอยทำการลงทะเบียนไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ หลังจากนั้นทางระบบจะส่งอีเมลยืนยันการสมัครมาให้เรานะคะ แต่จะยังไม่ใช่อีเมลอนุมัตินะ ให้ทุกคนเข้าไปเช็คอีเมลที่นี่ค่ะ แอป Gmail แอปนี้ค่ะ จะสะดวกและง่ายที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนหาอีเมลของโซค่ะ จะมีหัวข้อว่าระบบตัวแทนโซ สมัครตัวแทนนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่อีเมลนี้ได้เลยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นอีเมลแจ้งเตือนการสมัครตัวแทนนะคะ ซึ่งในอีเมลนี้จะมีแสดง username กับ password ที่เราตั้งเอาไว้แล้วด้วยนะคะ ตรงนี้จอยต้องขอเซ็นเซอร์ของตัวเองเอาไว้ก่อน ถ้าทุกคนลืมว่าเราตั้ง username อะไร password อะไรเนี่ย ก็ให้กลับมาดูที่อีเมลนี้ได้เลยนะคะ ป้องกันการลืมได้ดีมากเลยระบบตรงนี้ username นะคะก็คือชื่อผู้ใช้ หรือว่าชื่อที่ใช้ล็อกอินนั่นแหละ password ก็คือรหัสผ่านนะคะ ถ้าทุกคนทำทุกอย่างถูกต้อง ทางแอดมินก็จะกดอนุมัติเราเข้าระบบให้นะคะ อีเมลที่เป็นการยืนยันว่าเราเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเป็นอย่างอีเมลแรกของจอยนะคะ ตรงนี้นะที่จอยจุดดาวไว้ให้ดูนะคะ ชื่ออีเมลก็จะเป็นหัวข้อว่าระบบตัวแทนโซ อนุมัติตัวแทน ถ้ามีคำว่าอนุมัติตัวแทนอันเนี้ยก็คือจะเป็นอีเมลที่ทางระบบอนุมัติให้เรานะคะ ทุกคนเข้าไปดูหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบตัวแทนโซ อันนี้คือว่าเราได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการค่ะ
วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีขั้นตอนแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง ใช้วิธีทำไม่ถึง 5 นาทีเราก็ได้บัตรตัวแทนมาแบบง่ายๆแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของจอย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ครั้งหน้าถ้าจอยอัพคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะ สำหรับวันนี้จอยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย